ผิงไฟไปพร้อมฟังเรื่องโบราณโบราณไปนำเนาะ
เว้ย
เจ็ดสารเสียใส่ผงตัว
วิถีอีสานเฮาพี่น้อง ไปเผาบ่พี่น้อง
เอาเผาลงไปสีเผาผมหอม
สุกแล้ว อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว ดังไฟสิง เป็นยังไงมีหัวบ่
ลูกก็ลงมาเขาก็กอบอกลูกไปหยัง
โอ้ยลูกมาแต่นักเรียน
อากาศหนาว
บ่
ลูกเราแล้วบ่แล้ว
เยี่ยมเดี๋ยว
ที่เขา
นักเรียนจักเที่ย ลูกบ่หันได้แต่งตัวฮอดให้หลานนี่อีหนูดีแม่คุณนาว
โอ้เบิ่งแนววังหันว่าสิถามว่าหันเป็นผู้ใดย่างมาว่าว่ามัน
โอ้ยมันหนาวเขาเอาไปจะจังไฟมันเถอะ ไม่หยังอีกยิงที่
มัน
โอ้ยจะสิ
เขาบ่
ผู้ดีคือเก่าบ่อน
มานั่งทายเอาคนสั้นหัวเขาสัตว์ลาเดี๋ยวนี้นี่นักเรียนลูกเป็นไงมาก
เออ หนาว
ที่เขา
นี่ผู้ดี
จ้าวางได
เดี๋ยวไงคันมาอยู่ปอ
ถามว่าลูกพ่อนำบอกว่าหัน
จ้า
โอ้
จ้า
ย
ทายเอาพ่อใหญ่มาผิงไฟเนาะ
เออเออ
มื้อนี้เพิ่นย่างออกจากบ้านมา
อืม
แต่ไกลเติบ
โอ้ยดวงไงก็มีอยู่บ่เอา
พุ่น
แน่คือว่าบ่มีหัว
ฝ่ายหนึ่งกำลังสิกล มั่นพี่น้อง
ที่แรกตวงไปพูดนี่ตวงว่าจะไปเฮือนเขาอีคำพ่อบ่นอให้อีคำไปถามอีวีไข่ว่าซั่น
มั่นหาหน้าที่สิมา นี่ สิมาเผา
บ้านนี้เลขที่ซื้อบ้านเลขที่เขาบอก
หยังค่ำสิมาเผาหนังบ่หรือเผาหยัง
อืม ซ่อมมึงโลดไปซ่อมมึงโลด
เอาหนังก็มีก็คือบ่มาเผา หนังบ่มี
เว้ยก็มาหลายหัวเถอะ
ซื้อน้ำมีดอกเดี๋ยวมาหัวเดียวสิดมบ่ซื้อน้ำ
เฮ้
ดมกินบ่
มีดอก
พ่อเจ้ากินน้ำข่อยบ่
ชื่อโลดเป็นร้อยเป็นร้อยนี่หยัง
มันแก้ว
อุ้ยบ่
มา
อืม
มาเด้อกินข้าวกี้เด้อพี่น้องบ้านนี่แก้วบ่มีแล้วคัน
ไม่อย่างอีพ่อฝันสมบ่
ฝันเกี่ยวเลข
อยากอื้อ
กี้เขากินกับ
มันผู้ใดอยู่นี่นี่
มันแจ่วบ่
แม่น
มันม่วง
อ้าวอีดำ
อีด
อีดำลูกไม่อีเงาแม่
โอ้ยก็บ่ฮู้จักเขาแล้วเนาะ บ่ฮู้จักแล้ว
เป็นแต่ได้เผาบ่น้อผู้กลมันเนาะ
เพิ่นไปทายเอาซุ่มคนมันแบบ
โอ้เปียวบักจก
อันอัน
อืม
เมียไผนี่เหรอเมียบ่เกียบ่
เมียบักเซียน
เพี่ยพ่อเด้
เอา
เสียพอ
หนาวหนาวพี่น้อง
เสียนมันผัว
อากาศ
ยายเงาล่ะเจ็บแม่
ไม่เงา
โอ้พี่ บักจกมาแล้วไปนั่มเบิง หา ดังไฟแล้วก็หามันไปเผา กีเขากีมันละพี่น้อง มันเฮาก็เอาอยู่แถวนี่ละใกล้ๆนี่ จกขุดเลยเนาะ อืม มันหาหน้าที่ แสบเป็นตะนายด้วยพี่น้องให้เผา เอาหัวเลิกปันคุณติสี
เลือกอยู่นี่ครับ หัวจะทีละทั้งนั้น
ปาโท โอ้โห หัวแดงจริงคืงเลยโอ้โหหัวยาวตลอดสีแสดงมันเป็นโดนแล้วเนาะ
โดนอยู่ตัวครับ
มันเป็นโดนเลย คือเบาหัวนี่ก่อนสี งัดบ่หัวนี่กันนะ หมาก็อยากมายุ่งน้ำคือกัน โอ้
เอาเสียมไปแห่สอ เสียมเลย
เอาไป เอาขึ้นนี้ก่อนละฮะนี่
เอาเสียมครับ
คนบ้านได้ได้อยู่ อืม
หัวมันใหญ่ตัวนี้
โอ้ หัวใหญ่อยู่เด้หัวใหญ่อยู่ ถือว่าใหญ่เลยล่ะนี่ พระเจ้าคือบ่สับเงามันถึงงัดขึ้นเลย อืมเอาแบบสวยเลยจ้ะ เสียมหน่อยโพดพี่น้อง เสียมบ่เหมาะสิมากลมันเนาะ เสียมเก็บเห็ดปวกตัวนั่นไง ปะโถ
นะครับ
อืม ไปเผาไปพี่น้อง ไปเผาไปเผา ได้แล้ว แต่ว่าก็ยังหลายๆเอาหัวนี่ไปเผาก่อน ยาว หัวยาวหัวใหญ่
หัวทอห้อยงัวกินงัวได้หัวทอห้อยกล้วยกินกล้วยได้งูเหลือม
ก็ได้แล้วเขาใจปากมันกว้างกว่าเดียวเนาะ
อืม เอา เป็นไดนี่
เอาหมกเจ้าไม่ใช่หลีบาน
เอา
หักหมกหักเครื่อง
หากินบ่อีแม่
หากสะก่อนรวมจังชีวิตกองไฟ
หักเลยเอาใส่กลางมันจังชีวิตเนาะเอาสอดเขาใส่เท่ามันหุ่น
เออเอามันคือบ่เคือง
<laughs>
อืม อืมเอาเผาลงใส่สีเท่าหุ่นหอมอืม
เป็นตาสุกบ่
เออเออ
หมก เกลือซุ่มนี่ขมเกลือเท่าสม
แต่ว่ามัน สุกข้าวเดียวเท่าละมันมั่นหาหน้าที่เนาะ
อันบอนมันนั่น
เออในค่ำมันฮ้อน
บอนบอนมันบ่ดีนั่นมันก็สิบ่มีผู้หูจักดอกคนอยู่คุ้มดอนนั่น
ไม่น้ำ ไม่ใส่ละ
อืม
อัน
เอาเกลือสมบ่ายเกลือขี้เท่าใส่ก่อน
เสาเฮือนคนผู้เล่าอัน
เอ้ย
เอาดำเลย
เอา
เบิ่งเด้อ เผากันเล่น
อันอันอันบ่แม่นฝันเด้เว้าเรื่องจริงนี่
เออเอาเว้ามา
คือว่าเท่านั้น
โอ้ย
ไปสอนปลาเข็งน้อยเดี๋ยว
<laughs> เว้ามา
ไป ไปสอนปลาเข็งน้อยกัดหวิงหวิงตะกี้มันมีแต่หวิงอันปานนี่บ่แม่นหวิงบ่มีได้นี่ตะกี้
บ่แม่นมันสิใหม่ถ้าบ่อีแม่นบ่มีขี้เถ้า
ยินบ่ล่ะเว้าให้ฟังเดี๋ยวนี้
โอ้ยได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่ เอาเว้าต่อ
จะว่าคอยฟังเพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดนั่น
มันมันปลาเข็งน้อยหวิงขาดปุดเขาฆ่าข้อตาย
โอ้มันก็แม่น
เสาเฮือนอยู่หันเฮือนเท่านั้น
อืออยู่หมองดอนนั่นบ่
อยู่บอนซื้อเฮือนนั่น อีตาอีหยังก็ตาผู้เล่าหาเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ดีดี
ไผไผยายเตียว
ผู้ใต้ผู้เล่าตายเลยล่ะ
ผู้ใดฮะ เกี่ยวหญ้า
ซุ่มเขาอีโบดอีหยังนี่ล่ะ
เกี่ยวกุ
นั่นล่ะเสาเฮือนเล่าอยู่หันล่ะ
อืม
เสาเฮือนเท่านั้นจำไว้เด้อบัวกุกมีบัวกุกเดือกับอยู่หัน
อยู่เลาะดอนนั่นบ่
อยู่รอดอนน้ำทางอันบอนอีกนจงไว้นั่น
อ๋อ
มันมีบัวกุกเดือ
ดอนเจ้าปู่พี่น้องพ่อใหญ่เพิ่น
ดอกบัวกุกเดือบัวกุกมี
เว้าสู่ฟังอืม
อันบอนเฮือนบักเลี้ยงบัวกุกกระย่อม
อืมเอาบวกจังไหนก็ไปอยู่สูงคักติ เนาะ
มันมันเป็นบวกเป็นอย่างนี้แต่แต่ก่อนแต่หลัง้
พื้นที่ โอ เดี๋ยวนี้มันเหลือบ่มีแล้วเนาะ
เบิ่งยางออกไปบ้านคู่หลีสิเว้าให้ฟัง ยางออกไปน้ำทางเขียนหน้า ไปหน้าซื้อฟ้ากกดอกกกกระโซเด้อพอสิบอก
ค่ะ
มันมีสามกกพอก
อืม
กกพอก เป็นต่อถ้าแล้วมันเกิดสามแหนงมันเป็นสาง
กันไปปลุกนี่แม่นอีหลีเหรอ
คนกินอยู่หัน
อืม
มีบ่แต่ว่ามึงคือมึงเห็นบ่สามกกพอกจะ สามกกพอกกกย่างสามขา
โอ้ยเห็น
สั่งกกพ่อกก
คนย่างสามขาบอกว่าไงยี่หวังเขาลี่มุข่อยด้ามุข่อยอยู่ตะกี้
เฮ้ย นั่นละหน้าบักอ่องเด้อกกย่างสามขา
มุข่อยเอิ้นตะผีก็ย่างสามขา
หน้าเป็นหน้าเถากีได้ตะกี้
พ่อใหญ่มุข่อยไปจับดอกกระเจียว
ควร
หน้าเถากีนะ
เพิ่นแพงพ่อใหญ่อ่อง
เออ
เพิ่นเขาไปรีก็ย่างสามขาเพิ่นย่างเขาในหัน
นั่นแหละกงย่างสามขา
เอา สีเศร้าแล้วบ่สี
มุข่อยเอิ้นตะผีก็ย่างสามขาเอิ้นพ่อใหญ่อ่อง
โอ้ผู้กลมั่นก็เศร้าแล้วพี่น้อง
ต่างกกพอกโอ้ย
เห็นเห็น อันน้องหัวสร้างเนาะกระสร้าง
อืม
เออน้องหัวสร้างหน้าเถาพ่อยนี่ดอกนี่เฮือนที่สามนี่
เออน่าจะเรียกเลาะเฮียนเพิ่นนี่
อืม
มันมีกงให้ไงกับตอไม่อยู่หัน
มองหัน นี่บ่ มองคนกินขี้ดินดีๆนี่ตัว
อืม
เออ
นี้มอง
น้องหัว
เออ
หัวสร้าง
สร้าง
นั่นล่ะ
เอาไปยังคือว่าคนกินขี้ดิน
ชอบแม่ม่านผู้ใดอยากเป็นคน
มันมันดินแซ่บ
บ่แม่นแม่ม่านล่ะแม่อุ่นนี่กินขี้ดินกินขี้ซี่นี่เฒ่ามานี่เห็นว่ามันไข่ไก่เห็นขี้เฒ่า
เช็ดซาด
แล้วคอยคอยเว้าเขาฟังเขาหัว
อุ่น อืมเขาเจ้าเว้าอยู่บ่เศร้า
คนสมัยโบราณกินดินพี่น้อง
โอ้ย
กินดิน
ที่เดี๋ยวหมู่ยินบ่ก่อนนี่
โดยเฉพาะ ผู้ที่มีท้อง
ได้ยินกินขี้ซี่กินเช็ดซาด
เออ
ผู้ถือผ้าผู้มีท้องพี่น้อง
แม่อุ่นแม่พวกแม่นี่พวกแม่
ขี่ขาวขาว
เอาดินมาเผากิน
พวกจานหนูแม่พวกแม่นี่แม่เขาอินาลี
อันไม่ใช่นี่ว่า
เข้าเจ้ากินเพื่อหยังพี่น้องพ่อใหญ่เข้าเจ้ากิน
มาเอาอัน
จะ
เขาเจ้า
เพื่อ
กินเพื่อหยัง
ว่าเห็นใครว่ามันใครนกเห็นขี่ไม่ใช่อุ่น
ขี้ปัวขึ้นกงไม้นี่เอามาแกะปราบโลดแม่อุ่น
คือนี่บอกให้ลูกหลานเอาไปหมด
โอ้กินเลย
ตะกี้ กินจนจนขี่เป็นขี้ดิน
อืม โอ้
ไปเคาะเคาะ
ย
ขี้ซี่หูจักขี้ซี่บ่หันนี่
เช็ดซาด
หูจักจ้ะ
เอออยู่น้ำกกจิกแม่ลูก
อ่าจ้ะ
โอ้นั่นไฟ
กินขี้ซี่นั่นแหละไปขี่ออกมันเป็นขาวๆคอนๆคือใคร
อืม เอ้ยคนโบราณ
เท่าที่เอกมานี่เท่ามาซื้อไม่ตะกี้
<coughs> สิบเอกมานี่เห็นขี่ซี่ว่ามันใกล้ๆบ่
เออ
เดี๋ยวได้เอาไปหมดตัวขี่ไม่ใช่อุ่น้ตัวว่า
<laughs> โอ ยเรื่องเราสมัยโบราณโบราณพี่น้อง
ย่อขึ้นเลยเอามาให้ที่ยินแล้วที่ยินเป็นเด็กน้อยตะกี้
พ่อใหญ่เพิ่นเว้าสู่ฟังผิงไฟไปพร้อมฟังเรื่องโบราณโบราณไปนำเนาะ
เจ็ดศาสตร์มันเสียใส่
เว้ย
วิถีอีสานเฮาพี่น้อง
ผงตัว แกเจ็ดศาสตร์ที่สมสมเพิ่นว่ากินเจ็ดศาสตร์
เจ้าขี่เจ้าย่านทุกอย่างมา
สุกแล้วป้าดที่เธอ เป็นตะกินคักบัด
สิเฮ็ดไปเฮ็ดอีหยังเนาะฮะนี่
ขาวจันทาน
มันห้านาที